สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาขอบคุณทุกๆคนเลยที่กดติดตามช่อง Abic lifestyle ของผมนะครับ ช่อง Abic lifestyle ของผมก็มียอด Subscribe ครบ 1,000 คน บอกเลยครับว่าดีใจมาก ถามว่าทำไมต้องดีใจนะครับ ผมต้องบอกทุกคนไว้อย่างนี้นะครับ ว่าในการที่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะสร้างรายได้นะครับ แต่การจะสร้างรายได้ในช่อง YouTube นะครับเขามีกฎอยู่ 2 ข้อก็คือข้อที่ 1 ก็คือจะต้องมีคนมากดติดตามช่องของเราครบ 1,000 คนนะครับ และ กฎข้อที่ 2 ก็คือจะต้องมีคนชมคลิปวิดีโอของช่องเราครบ 4,000 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่กด Subscribe ของกด Subscribe ช่องของ กด Subscribe ช่อง Abic lifestyle ของผมนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าที่มาที่ไปของการมีช่อง YouTube ของผมเป็นยังไงนะครับ ช่อง YouTube ของผมนะครับสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2554 นะครับ นั่นก็คือปี 2011 นะครับ ผ่านมา 10 ปี กว่าๆนะครับ ถึงจะมียอด Subscribe ครบ 1,000 นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีรายได้ด้วยนะครับ กับบางคนเนี่ยที่เขาเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ บางคนใช้เวลาแค่ 2-3 เดือนก็สร้างรายได้ได้แล้ว หรือบางคนก็อาจจะ 1 ปีหรืออะไรก็ว่าไป แต่สำหรับผมนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้เวลา 10 ปีครับ และยังไม่ได้มีรายได้ด้วยนะครับ 10 ปีมีคน Subscribe ครบ 1,000 นะครับอ่ะผมจะมาเล่าต่อนะครับหนึ่งเลยก็คือผมเนี่ยสร้างช่อง YouTube เมื่อวันที่ 19 เมษายนนะครับ ปี 2554 ตอนนั้นเนี่ยผมตั้งใจที่จะสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาก็เพื่อที่จะรับงานการแสดง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังทำหน้าที่ทำอาชีพเกี่ยวเรื่องของการแสดงอยู่ ก็เลยต้องการที่จะสร้างช่อง YouTube มาเป็นช่องทางหนึ่งในการโฆษณาว่าเราเนี่ยมีทีมงานนะ สามารถที่จะ รับงานหรือว่าช่วยคุณในเรื่องของการแสดงได้ อันนี้ก็เป็นจุดประสงค์แรกที่ผมสร้างช่อง YouTube ขึ้นมา แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าคนเราไม่ใช่ ช่องใหญ่ๆ หรือว่าไม่ได้มีโฆษณาไม่ได้มีการซื้อโฆษณาอะไรเงี้ยครับ ก็คนก็ไม่ค่อยรู้จักเรานะครับ ก็ คลิปแรกของผมนะครับ ก็ชื่อคลิปว่ารับจัดการแสดงนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็มีคนดู 10 ปีเนี่ยยังไม่ถึง500 ครั้งเลยครับ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับคนที่ทำใหม่นะครับ ผมก็ปล่อยทิ้งยาวไปเลยครับ ก็ลงไปบ้างไม่ลงบ้าง เพราะว่าตอนด้วยความที่ผมเองอะครับ ผมไม่ได้มีความสามารถทางด้านการติดต่อวิดีโอตัดต่อวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้หาความรู้ทางด้านนี้เพิ่มด้วยนะครับ ก็แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันยากก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับ จนมาเมื่อประมาณ ปี 2562 นะครับเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันทำให้ผมเนี่ยต้องอัพคลิปเข้าไปโดยเหมือนถูกบังคับเพราะว่าผมเนี่ย จะส่งผลงานเข้าประกวดนะครับเรื่องของสื่อสร้างสรรค์แต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่าเราเนี่ยจะต้องอัดคลิปวิดีโอและลงไปในช่อง YouTube และก็จะต้องคัดลอกลิงก์ช่อง YouTube ของเราเนี่ยส่งให้กรรมการเพื่อคัดเลือก ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ทำช่องมาต้องนานแล้วหรืออะไรประมาณนี้ไม่ได้ใส่ใจจริงจังอะไรเลยนะครับแต่ก็ต้องทำคลิปนั้นก็คือคลิป สถาบันพระมหากษัตริย์กับวัฒนธรรมก็ไปตามดูได้นะครับ แล้วปรากฏว่าพอผมส่งคลิปไปครับมันก็ได้รับคัดเลือกให้ร่วมกิจกรรมแล้วผมก็ไปร่วมแล้วมันก็เป็นเรื่องของการตัดเขาก็นำเสนอนะครับโดยยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับก็มาแนะนำว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงนะครับมันก็ทำให้ผมเนี่ยมีไฟขึ้นมาอีกนิดนึงตอนนั้นก็ทำต่อเนื่องกันมาสัก10คลิปได้อะไรประมาณนี้นะครับก็มันก็แผ่วไปอีกนะช่วงโควิดมานะครับโควิดมาไม่รู้จะทำอะไรนะก็ทำอาหารแล้วก็เฮ้ยลองถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วกันก็ทำคลิปเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็บวกกับมีคลิปวิดีโอตอนที่สมัยยังเป็นนักแสดงอยู่นะครับก็อัปเดตเข้าไปเพื่อให้ความรู้นะครับผมแล้วจนมันทำให้มีคลิปในช่องของผมเนี่ย ประมาณ500คลิปเลยทีเดียวก็ยังถือว่าน้อยนะครับ10 ปีมีแค่500คลิปเองนะครับแต่ว่าในช่วง 3-4 เดือนนะครับมันมีคลิปเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็ยอดวิวของผมกับยอด Subscribe เนี่ยก็จะมาเพิ่มเมื่อช่วงเดือนมีนามานี้เองนะครับที่ยอดพุ่งแบบว่าเฮ้ยว้าวมากครับก็อยากจะ เล่าอะครับก็คือผมเองเนี่ยเมื่อวันที่27นะครับด้วยความที่มัน900กว่า Subscribe แล้วอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยใครจะเป็น5 sub สุดท้ายนั่นก็คือ996 997อะไรเงี้ยครับจนถึงวันที่27นะครับก่อนนอนมันก็ไม่เพิ่มไปจนถึงพันนะครับมันเพิ่มไปเป็นจะ997 998 999อะไรเงี้ยจนแบบจะถึง5 ทุ่มอยู่แล้วอ่ะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยมึงมานั่งมอง Subscribe อะไรอะไรยังไงประมาณนี้ก็เลยแบบเฮ้ยตัดใจนอนครับปรากฏว่าพอถึงตอนเช้าครับ มัน คือ 1,001 Subscribe ต้องแบบขอบคุณครับขอบคุณจริงๆ <laughs> นะครับผมมาพยายามสร้าง อะไรอะ playlist ไว้นะครับก็ให้ไปเลือกได้ตาม playlist นั้นนะครับยกตัวอย่างเช่น playlist ในเรื่องของอย่างที่บอกครับช่วงโควิดนะครับผมทำอาหารผมว่าเป็นครูกุ้งเข้าครัวประมาณนี้นะครับชื่อ playlist นะครับครูกุ้งเข้าครัวบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์หรือวงการโขนไม้ด่างมอเมล็ดหรือว่าการแสดงต่างประเทศอะไรประมาณนี้ครับมี playlist อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ไปกดที่เลือกที่ playlist นั้นๆนะครับมันก็จะเป็นเฉพาะเรื่องสามารถที่จะ เข้าไปรับชมได้นะครับ แล้วก็ คลิปวิดีโอช่องของผมที่มีคนดูมากที่สุดเลยนะครับก็คือคลิปนุ่งผ้าโจงกระเบนนะครับผมอันนี้ดีใจมากเพราะว่าถือว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนมากจริงๆนะครับมีคนชมคลิปนี้ถึง 80,000 กว่าครั้งนะครับจำได้เลยว่าคลิปนี้ทำเมื่อ7ปีที่แล้วครับใช้กล้องวิดีโอ สมัยนั้นก็คือแบบ กากมากครับก็คือถ่ายวิดีโอแล้วก็ลงดิบๆแบบนั้นเลยนะครับใช้เวลาประมาณ7นาทีคลิปนั้นนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้นำเสนออีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคลิปการนุ่งผ้าโจงกระเบนเหมือนกันชื่อการนุ่งผ้าโจงกระเบนนะครับมีคนดูประมาณ 20,000 กว่าครั้งนะครับลงย้อนหลังไปเมื่อ3ปีที่แล้วนี่เองนะ ก็ สัญญาครับตอนนี้ช่องผมมีคนติดตาม 1,160 กว่า Subscribe แล้วก็ที่สำคัญคือกฎข้อที่2เรื่องของเวลารับชมคลิปวิดีโอนะครับตอนนี้มีทั้งหมด 3,160 กว่าชั่วโมงแล้วเหลือเวลาอีกแค่840 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับถึงเวลานั้นก็จะเปิดสร้างรายได้ได้ก็จะใช้รายได้จากตรงนั้นแหละมาซื้ออุปกรณ์ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเพื่อให้ทุกท่านได้ชม แล้วที่สำคัญคือทุกท่านอยากชมคลิปเกี่ยวกับอะไรบอกผมมาเลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้สำหรับวันนี้ พูดได้คำเดียวเลยครับว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ